ครับจะทำข้าวผัดซอสแดงครับสูตรโบราณนิดหน่อยครับ ก็ไม่ได้กินนานตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ มันจะมีซอสแดง โอ้ย ผมเอาเริ่มมา เอาไอเนี่ย กากหมูเอาหมูมันๆนะครับเอาหมูสามชั้นมารวน แล้วก็เหลือหมูไว้ประมาณเท่านี้ครับ ก็ที่จะต้องใส่นะครับมีข้าว มีข้าวมีหมู นะครับแล้วก็ จะจบท้ายด้วยนี่ครับน้ำปลาพริกน้ำปลาพริกก็ ซอยพริกแบบละเอียดยิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวบีบมะนาวใส่น้ำปลาก็กินได้เลยตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเตรียมไว้นะครับตอนจบ แล้วก็นี่ครับที่ต้องใส่นะครับมีไข่สามใบนะครับคะน้า หอมใหญ่นะครับ ยังขาดนิดนึงคือกระเทียมเดี๋ยวเตรียมโซนครับ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับคือนี่ครับซอสแดง ซอสแดงเนี่ยไปหาซื้อได้เลยนี่ของซอสหรือว่าซอสเย็นตาโฟเนี่ยผมตานกขั้วโลกจริงๆแล้วสมัยก่อนอาจจะมีอีกแบบหนึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ สมัยก่อนนี่แม่ผัดให้กินนะครับเดี๋ยวจะทำให้กินก็คือจะไปคลุกข้าวก่อนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับแนะนำก่อนว่าข้าวผัดโบราณเนี่ยที่ผมเคยกินเด็กๆได้ใส่อะไรบ้างนะครับก็แป๊บหนึ่ง เอาเจียวน้ำมันเจียวเอาน้ำมันก่อนครับเพื่อที่จะเอากระเทียมมาเจียวแล้วก็ผัดข้าวผัดต่อไปเลยครับตอนนี้ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคผมเตรียมกระเทียมแป๊บนึงครับ วันนี้แก๊สหมดก็เลยมาทำบ้านพี่วอน มาเจียวครับ ให้ใส่กับหมูไปด้วยเลยครับไม่เป็นไรครับให้มันหอมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ เอ่อใส่ หอมใหญ่ลงไป นะครับ แล้วก็ เจียวให้หอมนะครับ
มีน้ำมัน
เอาน้ำมันหมูมาเจียวเองก่อน แล้วก็หมูครับเตรียมหมูก็ใส่หมูไปเลยครับ
เออเขียวมู
อันนี้คือผมแยกกับข้าวผัดนะครับเดี๋ยวข้าวผัดเนี่ยจะไปคลุก ซอสแดงให้เรียบร้อยก่อนครับเดี๋ยวผมเตรียมตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันแล้วแต่คนชอบแบบไหนนะครับของผมเนี่ยผมไม่ชอบไข่ที่มันละเอียดไปกับตัวข้าวผัดเพราะนั้นเนี่ยผมจะทำข้าวผัดที่มีไข่แยกแล้วก็ไปคลุกเข้าเข้าทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ตัวหมูเนี่ยก็คือเตรียมให้เสร็จไปเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วคะน้าเนี่ยใส่ทีหลังก็ได้ถ้าเกิดทำน้อยนะครับถ้าเกิดทำเยอะๆเนี่ยเราก็เอาน้ำมันหมูเจียวให้มันหอมได้ที่ก่อนนะครับไม่ต้องปรุงอะไรครับตอนนี้ยังไม่ปรุงอะไรเลย ทีเด็ดมันจะอยู่ที่ตรงผัดข้าวนะครับ ก็พอดูแล้วใกล้สุกเนี่ยก็ใส่ ผักลงไปนะครับ ไข่ไม่ต้องครับ ไฟแรงนิดนึงครับ หมูนี่หั่นเป็นแบบก้อนๆนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องใส่อะไรลงไปเดี๋ยวมันจะแฉะนะครับ ผัดแห้งๆหน่อย สำหรับการหุงข้าว ก็หุงให้มันแบบแห้งๆนะครับจะจะได้ไม่แฉะ กะดูพอหมูสุกก็โอเคนะครับ ก็เสร็จในขั้นตอนแรกของการเตรียมหมูนะครับ เพื่อให้ไข่มีบางส่วนที่มันสุกแล้วนะครับผมจะใส่ไข่ไปใบหนึ่งก่อนนะครับ ที่เหลือแยกครับ วันนี้มีของดีมาฝากนี่คือ เต้าหู้ยี้หลายคนไม่รู้จักนะครับเต้าหู้ยี้คืออะไรมันก็คือเป็นแบบถั่วเหลืองนะครับเป็นนะฮะเป็นอะไรเงี้ย สมัยก่อนนี้ย่าผมชอบกินมากผมก็ชอบกินนะครับเอาไปคลุกข้าวกินอร่อยมากกินภายใต้ตะเกียงนี่โหนี่สุดยอด หอมไหมครับอือหือนี่ครับ ความเด็ดขาดมาอยู่ตรงหอมนี่ครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับให้มันหอมๆหน่อย เรียบร้อยครับ เสร็จขั้นตอนการเตรียมชุดแรกนะครับเดี๋ยวมาคลุกข้าวกันต่อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วในข้าวผัดเนี่ย <coughs> โทษครับเขาใช้ข้าวเย็นทำ แต่สำหรับการใช้ข้าวร้อนนะครับก็ให้เขาเรียกว่าไงกวัด ฝัดอย่างเงี้ยครับให้ลมมันเข้าให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วก็คลุก จริงๆครับสมัยก่อนเนี่ยแม่ผมคลุกด้วยมือเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะใช้ถุงใส่หน่อยก็จะได้ดูแล้วมันน่ากินหน่อยครับ ก็ต้องเย็นนิดนึงครับถึงจะไปคลุกต่อได้นะครับ ก็จะเริ่มแล้วกันนะครับ นี่ครับซอสนี่ก็เป็นการทำครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ ใส่ เอ่อทำพวกนี้ครับ เดี๋ยวใส่น้อยๆก่อนแล้วกันครับ ลองแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เอ๊ะเราจะประยุกต์ใส่เต้าหู้ยี้ไปหน่อยไหมอร่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปกติแล้วเนี่ย ข้าวผัด ถ้าเกิดใส่เต้าหู้ยี้มันก็จะเค็มหน่อยเพราะว่าซอสเนี่ยมันไม่ใช่ซอสข้าวผัดจริงๆผมว่ามันจะอีกแบบหนึ่งนะครับเต้าหู้ยี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ บางคนนี่ไม่ชอบนะแต่ผมนี่ชอบมากเต้าหู้ยี้นะครับคลุกข้าวกินก็ประเสริฐแล้วครับสุดยอดแล้ว ก็ หลังจากนี้ก็ลองคลุกครับ
ไม่ต้องมัดก็ได้
ปิดปิดกล้องกันนะใส่ไข่ก่อนเลยนะครับเพราะว่า ผมจะทอดไข่ให้มันเป็น มี โอ้ไข่นี่รู้สึกเก่าแล้วครับไม่ค่อย work แล้วนะครับ ทอดไข่ก่อนนะครับ น้ำมันน้อยไปหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ
ใครใส่อีกใบหนึ่ง
อะไรนะ
ใครใส่อีกใบหนึ่งเลย
อ่า อะไรอ่ะ
ไหนมาพี่เสือ
บ้านค่อยไม่มีเกลือกินซื้อเกลือ ซื้อเหล้าขาวมันหมดพอดีแล้วกินเลย
นี่ครับ ก็ น้ำมันน้อยไปหน่อยครับถ้าเกิดน้ำมันเยอะเนี่ยมันจะเป็นรูปเป็นร่างสวยหน่อย ไม่เป็นไรครับ
เบาไฟไหม
ไม่ต้องมาแล้ว
ที่ทานลางเพื่อนเพื่อนทำละ
ไม่น่ามากเลย ไม่เป็นไรครับใส่ข้าวเลยแล้วกันครับ อืม แล้วก็นี่ครับเริ่มการผัด ผัดนานๆครับ ให้มัน แห้งๆ เนี่ยเริ่มหอมแล้วครับ อะไรไม่ไหม้ ข้าวนี่เปียกไปหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็ ใส่ที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ ก็จะเป็นการเรียบร้อย คลุกเคล้าครับ นี่ครับมันต้องหอมๆที่มันไหม้ที่กระทะนิดนึงครับ ข้าวผัดแฉะๆนี่ไม่อร่อย อ๋อไม่รู้ว่าจะเหมือนแม่ทำหรือเปล่านะ แม่ทำก็ใกล้เคียงครับมีสีอย่างเงี้ยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็เตรียมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็หรี่ไฟนะครับแล้วก็ ช่วงที่รอให้มันระอุนะครับก็บีบมะนาวไป พริกนี้ต้องซอยละเอียดยิบนะครับ ถึงจะอร่อยไม่นั้นจะไม่อร่อยครับ ใส่น้ำปลาลงไป เรียบร้อยครับ
โอ้โห
เห็นไหมครับ กระทะจะเป็นอย่างนี้นะครับขูด นี่ถ้าเกิดข้าวมันแข็งๆหน่อยนะสุดยอดเลยครับ เรียบร้อยครับ ข้าวผัดโบราณครับ อ่าน่ากินไหม ตักโอ้หอมหอมจริงครับ แล้วก็เอาน้ำปลาพริกนี่ครับใส่ลงไปนะครับสุดยอดครับโอเคครับ ขั้นตอนนี้นะครับคลุกให้มันทั่วกันเลยครับให้ข้าวเป็นสีแดงเลยครับ ไม่ใช่ไปคลุกในกระทะนะครับตรงนี้เนี่ยมีสองอย่างนะครับก็คือมีเต้าหู้ยี้ด้วยนะครับหอมๆนะครับแล้วก็มีซอสแดงผสมกันไปนะครับ ก็อุ้ยโทษครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ